ทักทายสบายดีกันค่ะทุกคน วันนี้ Chaya นำความสวยงามของธรรมชาติเมืองหนาวมาแบ่งปันค่ะ ช่วงนี้อุณหภูมิกำลังดิ่งลงเนาะ แม่น้ำก็เริ่มกำลังจะกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ ดูงานประติมากรรมน้ำแข็งจากธรรมชาติค่ะ ว้าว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  พระเจ้า ความหนาวไม่ต้องพูดถึง ว้าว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  นี่เหมือนแก้วคริสตัลเลยอะ สวยงามมากๆค่ะแท่งนี้ว้าว งานศิลป์ งานศิลป์ที่ธรรมชาติสร้างมา ว้าวชอบแท่งนี้จัง ใสเป็นแก้วคริสตัล ว้าว ตรงนี้เข้าไปไม่ถึง มันสวยงามจริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาเห็นมาสัมผัสเนาะ ทุกอย่างที่ถ้าเราเห็นด้วยตาก็คือมันจะงามมากๆค่ะ แต่นี่ก็ได้แค่แบ่งปัน เอ่อ เล่าสู่กันฟังเป็นรูปภาพเป็นวิดีโอเนาะ อืบ ลื่น มันสวยงามจริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาเห็นมาสัมผัสเนาะ ทุกอย่างที่ถ้าเราเห็นด้วยตาก็คือมันจะงามมากๆค่ะ แต่นี่ก็ได้แค่แบ่งปัน เอ่อ เล่าสู่กันฟังเป็นรูปภาพเป็นวิดีโอเนาะ ประติมากไม่ใช่แบบนี้เนาะ จะแบบเยอะมากๆ Winter Wonderland ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม เดี๋ยว Chaya จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกทีนึงเนาะ เจอกันวิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ